แทง มัน แทงมันสิไอ้เป็ด แทงมัน แทงมันตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผม karosppm ฮะและกลับมากันแล้วกับ 3 เกมฟรีซึ่งเกมแรกในวันนี้ก็คือเกม The Man Man ไอ้คนมนุษย์ฮะถ้าจะฟังจากชื่อเกมนะครับผมใช่ฮะเกมนี้เป็นเกมเกรียน ทุกคนลองฟังเพลงนี้ดูสิครับผมมันเป็นเพลงที่สื่อให้เห็นถึงความน่าสะพรึงกลัวของตัวเรามากเลยที่เราจะมาเล่นเป็นฆาตกรในวันนี้ฮะเคยมีตำนานหนึ่งของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในแถบอเมริกากล่าวไว้ว่าได้มีฆาตกรต่อเนื่องผู้หนึ่งซึ่งไม่มีกระดูกเหลือแม้แต่ชิ้นเดียวในร่างกายของเขา เขาได้ทำการฆาตกรรมและไม่เคยถูกจับได้และสิ่งที่ทุกคนกำลังจะเห็นอยู่นี้ก็คือเขาคนนั้นครับผม The Man Man หลังจากกูออกไปจากใต้เตียงนี้ได้ก่อน กัดอย่าไปผมคิดดูนะนั่นได้แล้วได้แล้ว เฮ้ The Man Man ว่าละสิท่า เขาคือฆาตกรต่อเนื่องผู้ไม่มีกระดูกแม้แต่ชิ้นเดียวเขาไม่สามารถยืนได้เขาแทบไม่สามารถที่จะหยิบจับลวดทำอะไรได้เลยกางเกงในตัวนั้นกูว่าใส่มาละ 3-4 เดือน ซึ่งชีวิตกูลำบากมากทำไมกูต้องเลือกเป็นฆาตกรกูไม่เข้าใจเนี่ย นั่นแหละฮะคือร่างที่แท้จริงของผมครับผมไอ้คนมนุษย์จงหวาดกลัวสิหวาดกลัว หวาดกลัว เอาล่ะสิ่งที่ผมต้องทำในวันนี้ก็คือผมน่าจะต้องไปเอามีดที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของบ้าน แล้วมาฆ่าชายคนนี้ฮะ แต่ก่อนกูจะไปถึงนั่นกูคงขาดใจตายก่อนแล้วแม่งน่าจะเช้าก่อนอะ Yes yes ถึงกูจะไม่มีกระดูกแม้แต่ชิ้นเดียวกูยังเหลือเส้นประสาทอยู่นั่นแหละ ใช้แรงเหวี่ยงของเส้นประสาทและทุกอย่างโง่ๆไปแต่ตามบอกตามตรงถ้าไม่มีเส้นถ้าไม่มีกระดูกแม้แต่ชิ้นเดียวกูน่าจะไม่ขยับได้ไม่สามารถขยับได้ด้วยซ้ำไปนะ โอ๊ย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 ไอ้โต๊ะเป็ดถอยไปหอยหลอดกูมีภารกิจฆาตกรรมต้องทำ ได้แล้วได้แล้วกูได้มีดมาแล้ว เพราะว่ามีดน่าจะแทงตัวผมตายก่อนที่ผมจะได้ไปแทงเจ้าของบ้านนะแต่ไม่ต้องห่วงฮะผมคล่อง <laughs> เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดผม ใช้แค่พลังของเส้นประสาทตรงขา แบบรัวมากๆผมสามารถลอยได้เลยเหรอวะเนี่ยเมื่อกี้ผมลอยได้นะลองดู ใช้ชิ้นส่วนชิ้นหนึ่ง yes yes ถ้าผมกดบนล่ะผมจะเดินได้ปะกูยืนได้ปะ เอ๊ะเกือบยืนได้แล้วเพื่อน สู้ เกมนี้น่าไปอยู่ในฟิสิกส์ที่บ้าคลั่งว่ะ ไม่มีกระดูกแม้แต่ชิ้นเดียวในตัวฮะ แต่ท่านสามารถลอยได้จากการใช้แรงเหวี่ยงที่มันเยอะเกินไปครับผม โอ้ยบ้านมึงเละหมดแล้วเสียงคีย์บอร์ดนี่จะต้องสนอหูทุกคนมากแน่นอนเลยครับผม นี่คือท่าไม้ตายของกู ลอยได้ นี่คือฟิสิกส์ที่บ้าคลั่ง เอากลับทางเดิมอีกกลับมานี่คืนไอ้โจรเป็ดเกมนี้เป็นเกมที่เล่นและเหนื่อยที่สุดที่เคยเล่นมาเลย เกือบลอยได้แล้วเพื่อน ลอยกลับทางเดิมหาเตี่ยมึงอะไกลละสาย ไกลมากละสาย อ้าว คิวคอลลิ่งข่าวฆาตกรมีสองคนเหรอวะเนี่ยอีหอยหลอด เอ๊ะ กูมีคู่ปรับกูมีคู่แข่งในการฆาตกรรมชายคนนี้เหรอแต่ไม่ต้องห่วงฮะผมเรียนรู้วิธีกูเรียนรู้ skill นี้มา skill ฟิสิกส์อันบ้าคลั่ง ถ้าเกิดกูไปได้ถูกทางอะนะ ข้างหน้าข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้า ไปข้างหน้าให้กูเถอะ please เขานักคานหนีไปได้ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณแพ้แล้วอ้อแล้วก็ฟังไว้นะคุณผู้เล่นผมจะไม่ฉากจบเท่ๆกับคุณด้วยถามหน่อยเถอะว่าทำไมผมต้องให้รางวัลคุณหลังจากที่คุณแพ้มาด้วยก็อยากจะบอกคุณผู้เล่นอยู่นะว่าให้ลองใหม่อีกครั้งแต่ลองนึกดูสิถ้าเกิดคุณแพ้อีกรอบนี่จะเกิดอะไรขึ้นผมน่าจะสงสารคุณผู้เล่นจัดๆเลยมึงต่อยกับกูให้เพื่อนเลยเร็ว หยามชิบเป้งเลยอะบอกไว้ก่อนนะคุณผู้เล่นผมไม่ให้ปุ่ม reset คุณด้วยซ้ำไปปุ่ม reset นั้นมีไว้สำหรับผู้ชนะเท่านั้นนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ refresh เบราว์เซอร์ของคุณ map เกมนี้เป็นเกมที่ปากจัดที่สุดที่เคยเห็นมาเลยเอาละมาเอาใหม่รอบนี้กูเซียนละรอบนี้กูเซียนละบอกตามตรงเพื่อนเมื่อกี้ว่ากูใช่ไหมรอบนี้กูแทบเดินได้ด้วยซ้ำไปดูวิธีการเดินของกูนั่นสิฮะอย่าสวิงตัวไปมาดิไอ้เปรตนั่นแหละเอามีดหยิบหยิบ นั่น ไป speedrun speedrun ผมต้องไปแทงไอ้ผู้ชายข้างไหนข้างนั้นนั่นก่อนนั่นแหละได้ละ yes มาเพื่อนกูดักกูดักกูดัก speedrun ตายซะเถอะแทงมันสิเพื่อนแทงมันแทงมันแทงมัน แทงมัน แทงมันสิไอ้เป็ด แทง แทงมันสิ แทงมัน แทง มัน แทงมัน แทงมันไอ้สัส เป็นเกมที่รีแลกซ์ที่สุดที่ผมเคยเล่นมาเลยเกมนี้ ยืนได้แล้วผมยืนได้แล้วในที่สุดกูก็ยืนได้แล้ว แล้วก็ล้มคืนอีกรอบ yes แบบ ใช้เวลาเป็น2 นาที 30 วิแล้วก็ได้ฉากปิดที่โคตรคูลเลยด้วย ขอบใจเพื่อนโอ้โหเวรกรรมแล้วดันมีภารกิจอื่นให้ทำด้วยย้ายทีวีไปที่ห้องนอนแล้วก็หากล่องเก็บของลับ ผมควรทำดีไหมอ่ะลองสักรอบแล้วกันเพราะไหนๆก็ฝึกมาแล้วฮะ เอาล่ะหากล่องลับอย่างนั้นเหรอ อยู่ข้างนอกหน้าต่างแน่เลยผมว่า หน้าต่างมันเปิดไว้มันต้องมีเหตุผลที่มันเปิดไว้สิ ไกลแล้ว yes ออกได้แล้วออก ยกขาขึ้นยกขาขึ้น โคตรเหนื่อยเลย แบบ มันต้องเหนื่อยขนาดนี้แล้ววะด้วยวะเนี่ย ผมเห็นกุญแจอยู่ทางซ้ายนั่นฉะนั้นต้องลุกไปหยิบกุญแจให้ได้ Yes ทางลับ ไหนดูซิตรงนี้มีอะไร ลำบากชิบเป้งเลยแล้วเมื่อยมือมากเลยด้วย ไม่ไหวแล้วเหนื่อย เอาล่ะถ้าเกิดทุกคนอยากลองเกมนี้นะ เดี๋ยวลองเองครับผมเกมชื่อ The Man Man พิมพ์ไปใน Google เลยครับผม itch.io.com ครับผมตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วผมต้องไปก่อนแล้วผมเอาแค่ชนะครั้งเดียวพอแล้วเกมต่อไปฮะปวดแขนเลยฮะ เจ็บคอกับเกมเมื่อกี้เลยเอาล่ะเกมที่2ในวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า No snake hotel ฮะเป็นโรงแรมที่ไม่มีงูเลยจริงๆ ไม่มีจริงๆ โอเค The Devil Incarnate งูคือตัวตนของปีศาจมาเกิดใหม่ Perfect No Snake จะไม่มีงูที่นี่ 99.99% การันตี ไม่รับคืนเงินถ้าท่านเจองูทุกกรณี อีก 0.01% ที่เหลือมันคงไม่เกิดกับผมหรอกมั้ง ถ้าเกิดเจองูท่านควรที่จะเหยียบมัน อย่าหาทำครับ มึงจะไม่รอดเอาอะสิอีหอยหลอด เอาล่ะก็ผมไม่แน่ใจว่าโรงแรมนี่ทำไมเกลียดงูอะไรนักหนาขนาดนั้นครับผมจะต้องการันตีแปะป้ายนู่นนี่นั่นไว้ขนาดนี้แต่ถ้าเกิดมันต้องแปะป้ายเตือนไว้สักขนาดนี้นั่นหมายความว่าเคยมีเหตุการณ์ที่แบบมีงูบุกเข้ามาตอนนี้ฉันเหมือนอยู่ในโลกแห่งความฝันเลยฉันไม่อยากเชื่อว่ามันสามารถเป็นไปได้เหรอแต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึก happy มากๆในโรงแรมที่ปราศจากงูนี้ No snake hotel สามารถทำได้ตามที่ชื่อมันบอกเป๊ะเลยตั้งแต่เป็นเด็กฉันรู้สึกกลัวงูมากตั้งแต่เหตุการณ์ที่ฉันถูกกองทัพของงูบ้าคลั่งกองทัพของงูที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าจับในขณะที่ฉันออกไปเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์ กองทัพของงูที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้า ทำไมมีบางอย่างบอกผมว่าจดหมายนี่เจ้าของโรงแรมเป็นคนเขียนเองวะและหลังจากเหตุการณ์นั้นมาฉันก็ไม่เคยออกจากบ้านเลยจนกระทั่งในวันนี้50 ปีจากการโดดเดี่ยววันนี้ในที่สุดฉันก็ได้เป็นอิสระในที่สุดฉันก็ได้มีที่ที่มาพักผ่อนแบบปลอดภัยแล้วขอบใจ No Snake Hotel คนทำโรงแรมนี่เขียนเองแน่นอนเลยฮะแต่ก็ดีอ่ะนั่นหมายความว่าโรงแรมนี้ไม่มีงูแน่นอนฮะไม่มีงูแน่ 100% ไม่มีจริงๆโอ้โหแต่สภาพมันทำไมมืดจังวะ Except here งูมันอยู่ทุกที่นอกจากที่นี่ เยี่ยม ครั้งหนึ่งฉันเคยไปที่โรงแรมอื่นไม่ใช่โรงแรมนี้ฉันเดินเข้าไปในห้องของตัวเองเมื่อฉันหันหลังไปแล้วปิดประตูเมื่อฉันมองไปที่ที่แขวนเสื้อนั่นฉันก็เห็นงูห้อยตัวลงมาแต่ที่นี่ไม่มีอีกแล้วที่นี่คือ No Snake Hotel โรงแรมที่จะไม่มีงูฉันไม่ต้องห่วงเรื่องไอสัตว์ประหลาดสิ่งมีชีวิตที่มันเลื้อยคลานแบบนั้นโผล่มา รบกวนฉันอีกแล้ว โฟกัสมากเลยเนาะเรื่องแบบโรงแรมนี้มึงจะไม่มีงูนี่อีหอยหลอด อะไรแล้วนั่นเสียงอะไรนั้น อ๋อ มีบางอย่างบอกผมว่าที่นี่อาจจะไม่มีงูก็จริงแต่มันมีบางอย่างที่อันตรายกว่างูอยู่อีกฝั่งห้องข้างๆ101 102โอ้โหแล้วมันให้กูไปห้อง100ซึ่งก็น่าจะเป็นห้องนี้แหละ โอ้ my god โรงแรมนี้ no snake โอเค แค่งูตัวเล็กๆแต่ทำไมงูตัวเล็กๆโง่ๆนั้นรอยเลือดมันขนาดนี้ได้วะเนี่ย สงสัยมันบาดเจ็บอยู่ เอาละลูกโผล่มาไหนเขาบอกโรงแรมนี้ no snake ฟะอีหอยหลอด หรือว่าพวกงูมันเริ่มส่งหน่วยจู่โจมมา ว้าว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 อีหอยหลอดสะดุ้งเลยเอาออเดอร์ Jesus Christ Snake No snake ป้ามึงอะมันทำมาหลอกคนกลัวงูแน่นอนเลยฮะฟันธง 100% ฮะเกมนี้แล้วก็โรงแรมเวียนนี่ <laughs> งูมันทำที่นี่มาเป็นกับดักแน่เลยรับประกันได้ว่าไม่มีงูเพื่อหลอกมนุษย์ให้มาอยู่แล้วมันแหลกเจ้าเล่นะไอ้งูเปรตเอาแต่จบแล้วเหรอ ไม่ อย่าบอกว่าถ้าเกมมีแค่นั้น เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจบแล้วจริงอ่ะ เดี๋ยวผมขอเดินเช็คอีกรอบครับผมเผื่อมี Easter egg หรือว่าอะไร เอาล่ะไหนมาอีกรอบสิ โอเคงูน้อยแล้วก็ ฟึบขวาขวาขวาเอาไปไม่ได้ทางตันอีกเวรกรรมไปตรงไหนได้ล่ะทีนี้ แชท สรุปไม่มีอะไรเพิ่มเติมหรือว่า Easter egg เลยครับผมเป็นเกมที่เน้นสั้นแบบสั้นมากแต่ก็มีข้อดีอยู่ข้อหนึ่งนะก็คือโคตรสวยเลยภาพเห็นเขาบอกว่าใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียวทำด้วยนะภาพเกตเนี่ยอาทิตย์เดียวทำและดูโมเดลงูนั่นสิไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นคนทำครับผมฝีมือจริงๆเรื่องโมเดลเนี่ยเอาล่ะไปเกมต่อไป <laughs> ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมเกลียนกูว่าแล้วว่าต้องมีเช็คดูท่า T-pose อันน่าสยดสยองนั่นดิฮะลัทธินี้จะไม่ให้กูใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเลยหรือยังไงวะเนี่ยไปไหนมาไหนก็เจอหมดเฮ้อ เอาล่ะมา Disclaimer เกมนี้นั้นยากมากแล้วเลเวลบางอันอาจจะต้องพยายามหลายครั้ง อีหอยหลอดอะไรยากไม่ใช่ปัญหาเว้ยแต่ถ้าเกิดมัน entertain กูก็ดูกูก็เล่นปะลุย ไฟฉายคลิกขวากดวิ่ง shift แล้วก็ E interact โอเคเอาล่ะชั้นใต้ดิน เลเวล1อ๋อใช่ลืมบอกชื่อเกมไปเลยเกมนี้ชื่อว่า Shrek Basement ครับผมก็คือ ชั้นใต้ดินของเชคนั่นแหละฮะ คือทุกคนคงคิดออกอะเนาะมันเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรเราโดนเช็คเฮ้ยอีหอยหลอดมาตั้งแต่เมื่อไหร่กูสะดุ้งเลยแม่ม ประทานโทษเพื่อน จะมีเสียง sound effect หรือว่าอะไรให้กูหน่อยไหม please T-pose ได้น่า T-pose ได้น่ากลัวและสยดสยองมากเฮ้อ โอเค เก็บหัวหอม กูจะเล่นให้มัน entertain ยังไงวะเนี่ยเสียงเพลงให้สยองยังไม่มีเลยอีหอย option ในปรับภาพยังไม่มีเลย3เกมเกรียนกลับมาถึงจุดทางตันอีกรอบแล้วครับผมเพราะว่าเราควรน่าจะต้องกลับไปเป็น3เกมผีเหมือนสมัยแต่ก่อนแล้วฮะ ช่างน่าเศร้าซะเหลือเกินแต่ไม่เป็นไรครับผมไหนๆวันนี้เราก็ได้เกมนี้มาเล่นแล้วผมจะทำให้มันถึงที่สุดแล้วกัน ซึ่งที่สุดของผมก็น่าจะไม่เกิน3ด่านหรอก เพราะดูความตื่นเต้นนี่สิความตื่นเช่นกระชากวิญญาณนี่ความตื่นเต้นที่แม้กระทั่งผมจะพูดลิ้นยังพันกันเลยฮะอีหอยโคตรกว้างเลยกูจะเล่นยังไงให้ผ่านโอ้โหตาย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 เช็คเช็ค โอ้โอ้อย่าทำร้ายกูอย่าทำ โอเคโอเคมันทำร้ายกูได้มันทำร้ายกูได้กูนึกว่าแค่หยอกหยอกอีหอยหลอดโอเคฮะสรุปก็คือนางไม่มีแอนิเมชันตีนางไม่มีเสียงเพลงเพิ่มความน่าสยดสยองนางมีแค่ T-pose แล้วบินมาอย่างนี้แหละฮะ คุณภาพ คุณภาพ คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมต้องใจกล้าขนาดที่แบบไปขโมย โอ้ย แอนิเมชันตายมึงสุดยอดมากเลย jump scare ป๊อปมาจากข้างล่างเลย Gingerbread Man มันทำอะไรอยู่ที่นี่ Donkey Puss in Boots ถูกจับหมดเลย ก็นั่นแหละเพื่อนบังเอิญว่าเช็คมันเกิดข้างไปนิดนึงช่วงนี้ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่เช็คค่อนข้างจะหงุดหงิดเป็นพิเศษแม่นางก็เลยจับเพื่อนนางมาสตาร์ฟไว้ตรงนี้หมดเลยเฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย กุญแจอ๋อกุญแจห้องฝั่งนู้นกุญแจห้องฝั่งนู้นอะไรก่อนตายผมต้องลองไปใช้กุญแจดูก่อนครับผม แต่ก็ยังดีแฮะอย่างน้อยด่านมันก็ยังพอมีแบบอะไรให้เราค้นหาอีกเพิ่มเติม อะไรกุญแจกุญแจกุญแจได้โปรดอย่าตามกูเข้ามาเช็ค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  อีหอยหลอดก็ยังเป็นเขาวงกตเหมือนเดิมกูเกตเกมเขาวงกตกัดเยี่ยม นี่แหละฮะคอนเทนต์คุณภาพคอนเทนต์คุณภาพของช่อง karosppm ที่คัดสรรมาอย่างดีเพื่อสายตาของทุกคนให้ดูอย่างบันเทิงนอกจากความบันเทิงแล้วเขายังได้สาระและความรู้รวมถึงกล้ามเนื้อและสมองทุกวินาทีที่ท่านดูสมองและกล้ามเนื้อของท่านจะเพิ่ม 10% นะครับผมทุกท่านรู้ไหม นั่นหมายความว่าถ้าเกิดท่านดูวิดีโอของผมเกิน 24 ชั่วโมงต่อวัน ความรู้สติปัญญาและกล้ามเนื้อของท่านอาจจะเกินระดับมนุษย์ทำให้จิตวิญญาณของท่านจะต้องเปลี่ยนกายหยาบเพื่อที่จะทำให้มันสามารถอยู่ต่อได้ในจักรวาลนี้ครับผมไม่งั้นท่านอาจจะโดนอิเซไคโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วกูบ่นอะไรนักหนาวะเนี่ยเมื่อกี้ประโยคยาวๆเมื่อกี้คือผมต้องการจะสื่ออะไรมีใครอธิบายให้กูได้มั่งขนาดกูเป็นคนพูดเองกูยังไม่รู้เลยว่าเมื่อกี้กูจะสื่ออะไรเนี่ยเกมนี้กว้างเกินจนกระทั่งกูพูดอะไรไร้สาระกว่าปกติอีก รอบสุดท้ายเอาล่ะผมจะลองตั้งใจเล่นดูฮะอันนี้รอบสุดท้ายแล้ว ประเด็นก็คืออะไรรู้ไหมเช็คเหมือนมันรู้ตลอดเลยเว้ยว่าผมอยู่ตรงไหน แล้วแบบพอมันตามปุ๊บมันตามไม่เลิกเลยดูแม่มดิ ดูแม่มดิ ตามตั้งแต่ต้นจะจบอย่างนี้เกมเขาวงกตบ้านป้ามึงให้กูเอามาวิ่งเล่นอันนี้โง่ไอ้เลวมันต้องแบบให้กูซุกให้กูอะไรมั่งสิไม่ใช่แม่เล่นวิ่งไล่จับในเขาวงกตกูจะรอดให้มึงไหมเนี่ย ถ้าตายอีกทีพอถ้าตายอีกทีพอแม่เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมอัพคลิปอีกคลิปหนึ่งละกันเป็นการขอโทษในคลิปคุณภาพของคลิปวันนี้ฮะ พอกันทีเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอัพคลิปเป็นการขอโทษทุกคนให้ละกันสำหรับคุณภาพของคลิปวันนี้ฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน